เดี๋ยวมีขายมาลูก
ลำน้อยเนาะ
ถ่ายภาพ ถ่ายภาพ
อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เวียนต๋าย และเวียนเกิดเป๋นคนเน่อ บ่มีใผ ใผล่วงป๊นได้ ตุ๊กเผ่าผัวและญิงจาย มาเหมือนดังหลวงพ่อต้านพระครูอดุล จันทโชตินี้ ต๋นต้านเจ้า ก็มาเถิงมรณะต๋าย ต๋าย โอยหนอ ก็มาแสนเสียดาย ต๋นตั๋วต้านมาเจ้า มาละวัดวา บวกก๋างนี้เล่า หม่นเศร้าและหมองดาย มาละวิหารกุฏิศาลา มากปวงหลวงหลาย ละศรัทธา บวกก๋างญิงจาย ได้หมองหม่นเศร้า ละตังลูกศิษย์ต๋นเก๊า ภิกขุเจ้าสามเณรเจ้าองค์ โอยหนอ พญามัจจุราชนี้เล่า มันก็มาย่ำเอาตั๋วต๋น เกิดมาเป๋นคนใผก็ตึงหนีบ่ได้ เต๋มว่ามีเข้าของเงินทองเอาไว้ แลกเอาจีวิตบ่ได้หนอสังคน
ส่งเพลิง เพื่อจะได้ส่งตุ๊ลุงส่งสก๋านด้วยสัจจะเคารพ หื้อก๋องหื้อปองไตเน่อ ตี๋เด็ง ตี๋ปาน ตี๋ก๋องปู๋จา ดุริยะดนตรี บวกก๊างหลวง ขึ้นส่งสก๋านตุ๊ลุงแหวเฮาเน่อ สาธุ สา ธุ สาธุ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตุปัจจยาติยา กุสลัง ธัมมัง ปะฏิจจา กุสโล
หน้ากากอนามัย ขอบคุณเจ้าหน้าที่ อสม. อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับ ได้เสียสละก๋านงานเวลามาตรวจโควิด คัดกรอง ตรวจวัดไข้ บริการเจลล้างมือ หน้ากากอนามัย ท่าน สส. ฝากความห่วงใยมา ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ท่าน สส. เข้ามาแต่เจ๊าละ ได้มาฝากความห่วงใยท่าน สจ. เก๋ ท่าน สจ. ปูน แล้วก็คณะทีมงานนะครับ ขอบคุณด้วยความเคารพ วันนี้ขอบคุณท่าน สส. จักรพล ตี้ก๋ำแปง ตี้ก๋ำแปง ราชวัฒน์ก๋ำแปง ดอกหั้นนะครับ ตี้ดอกหั้น ขอบคุณครับ เอา ตี้ฐานนก ฐานนก หลังนกตี้เก่าครับ ตี้ปีกหั้นนะครับ บน ภาพ ขอพระครูได้ผ่อกำนะครับ เจ้าหน้าที่รถดับเพลิง ฉีดตี้ฮั้วก๋ำแปงนอกนี่ครับเน่อ ฉีดฮั้วก๋ำแปงนอกนี่ครับ อ้าว ตังนอกนี่ เอาละครับ บ่ถ้าไปฉีดเข้านะครับ ฉีดตี้ฮั้วก๋ำแปง อ้าว ก๋ำแปงครับ ก๋ำแปงตังในครับ ครับ ก๋ำแปงตังในครับ ลุ่มต้นน้ำหมดนะครับ ตั้งแต่ลุ่มฐาน ไม่มีปัญหาครับ ปลอดภัย ขอบคุณทีมงานทุกทีมงาน ขอบคุณทีมงานบอกไฟ ทีมงานศาลาป้อครูบอย ทีมงานหมอครูสัพพัญญูเมืองสาดหลวง ขอบคุณเจ้าหน้าที่รถบรรเทาสาธารณภัยทุกเทศบาล ทุกตำบลนะครับ ขอบคุณป้อบ้านแม่บ้าน ป้อกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณท่าน สส สจ ท่านนายกเทศมนตรี กำนันผู้ใหญ่บ้าน รองนายก ป้อบ้านแม่บ้าน คนเฒ่าคนแก่ ผู้สูงอายุ คณะกรรมการวัด คณะกรรมการหมู่บ้าน พี่น้องศรัทธาในตำบลหัวก๊าง ขอบคุณคณะสงฆ์ตำบลหัวก๊างทุกรูปทุกวัดนะครับเนอะ ฝ่ายจัดเลี้ยงน้ำ ฝ่ายจัดสังฆทาน ฝ่ายจัดสถานที่ ทุกฝ่ายนะครับ ได้โปรดเมตตา ขอบคุณคณะสงฆ์สามเณรทุกรูปที่ได้มาช่วยกั๋น ปี้ฮู้สองน้องฮู้หนึ่ง เอาติ๊กๆ เนอะ เอาละเนอะ แห่ติ๊กๆ ขึ้นละครับ
แฮงละ แฮงละ แฮงละ
ครับ ห้ามฉีดเข้า ตั้งขึ้นเลยครับ ตั้งขึ้นเลย ดับมัดไฟนะครับ เข้ากลางปราสาทน้อย กำเดียว